กล้ามกล้ามแล้ว
เฮ้ย
กล้ามแล้ว
เอากล้องมัวเร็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 วสันสัน
อุ้ยอุ้ย โอ้โห
เอาพี่บัว สันเอาช้อนให้พ่อ
เอาผัก
ไม่ใช่กุ้งไอ้สันไม่เห็นกุ้งวอได้ไงเนี่ย เล็กกว่าเดิมอีกพี่บูล
ไอ้เขาไม่ปล่อยปล่อยปล่อยนี่ไงบอกแล้วกล้ามแน่นอนนอน2
ว้าวพี่บูล ฮะอุ้ย
ขีดครึ่ง ครับพี่ภูมิจะมาตกกุ้งพรุ่งนี้นะครับ วันนี้เราต้องเซตอุปกรณ์ใหม่หมดเลยนะครับ เพื่อพี่ภูมินะครับเพราะว่าคันเบ็ดผมมันเก่าหมดแล้วกลัววัดเดี๋ยวหักนะครับ แล้วผมไม่ถนัดเรื่องการตกกุ้งนะคุยกับพี่ภูมิไปแล้วพี่ภูมิว่าไม่เป็นไรถ้าไม่ได้กุ้งโดดงมแม่งเลย <laughs> ประมาณนั้นนะครับเราเลยจัดให้เดี๋ยววันนี้จะออกไปลองเช็คหมายนะครับรอติดตามผมไปเช็คหมายก่อนว่าพี่ภูมิจะมาพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าไม่ได้ตกกุ้งนานแล้ว ไม่การเสียเวลาครับเดี๋ยวไปเจอกัน สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับมิสเตอร์สันนะ วันนี้มิสเตอร์สันไม่ได้มางมกุ้งนะวันนี้จะตกกุ้งโดยใช้เหยื่อโบโลน่าหลายๆท่านที่ยังไม่รู้นะว่าโบโลน่าเนี่ยกุ้งก็กินนะคุณต้องเอาไปเวฟไว้หน่อยหนึ่งแล้วก็ตัด
มันมีกลิ่นหอม
ใช่ แล้วก็ตัดให้เป็นชิ้นแบบ เหมือนไส้เดือน
ว้าว
แต่ผมบอกก่อนนะ
ลุ้นกันดีกว่าวันนี้
เรื่องการตกกุ้งผมไม่ถนัดนะ
อ้าวเผื่อจะโดนในวันนี้เผื่อกล้าม
เผื่อจะโดนแต่ฝนตกพรำๆแล้ว
มากับหมายคนงมกุ้งก็ต้องมันก็ต้องมีกุ้งใหญ่มาสิ
ฮะ
ฮะ
โดดเลยไง
ตกไม่ได้
โดดลมเลย
งมแม่งเลย
งมแม่งเลย
ตอนนี้ก็มีเรือตกกุ้งอยู่ข้างหน้าเหมือนกันแล้วก็มีหลายลำเลยนะวันนี้
ไปแล้ว
ฝนก็ยิมยิมลินลิน
เดี๋ยวมาดูดิมิสเตอร์สันจะ ตกกุ้งได้หรือเปล่าแล้วก็มีไส้เดือนมาด้วยจักรพรรดิของเหยื่อ ก็คือไส้เดือน
เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า
ช่วงนี้จะไวๆหน่อยฝนตก ถ้ากลัวมันถอนเด้งออกมา
เหรอ
นู่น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 
พี่บูได้เหรอ
ปลาปลาปลาอันนี้ปลา
อ๋อปลานะ หนึ่งแต้มไม่พ้นปลาตะเพียนหางแดง
ปลาดุก
ดึบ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 
ไอ้กุ้ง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 
อยากยกอ่ะ
กุ้งกุ้งอย่างนี้กุ้งอย่างนี้กุ้ง
เฮ้ย
เฮ้ยสองคันได้สองคัน
เอาคันนี้ก่อนดิ เฮ้ยอยู่ค่ะทุกคน อยู่ค่ะ
เฮ้ยสองคันเลย
เฮ้ยกุ้งหนึ่งแต้ม
สองคันเลย สองคันเลยโอ้ยหลุด
อ๋อหลุดเหรอเฮ้ยเดี๋ยวร่อนเดี๋ยวร่อน อ้าวอันนี้มันหนีบมาวะเอาติดมา
ติดมา
กำลังคีบกินอยู่แน่เลย หนึ่งแต้มบอก
แต่ยังไม่ใช่
วันนี้มาเทสหมาย
เป้า
ยังไม่ใช่เป้าใช่ไหมถือว่าหนึ่งแต้มอ่ะ
ครับโบโลน่าก็กินกันนะเนี่ย
โอ้น่าก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อร่อยเหมือนกันนะ ใช้กรรไกรตัดครับให้มันเหมือนไส้เดือน
สำหรับคนที่หาไส้เดือนไม่ได้ก็
คนที่กลัวไส้เดือนใช้โบโลน่าก็ได้ครับ
ก็ดีนะเพราะกบก็ไม่จับไส้เดือนเหมือนกันไม่จับอ่ะ
โบโลน่าสูตรไม่มีพริกนะสูตรธรรมดานะครับ
สูตรไม่มีพริกถ้ามีพริกอ่ะ
ไม่รู้ไม่เคยตกมันก็กินแหละมันเจอมันก็กินหมดละกุ้งอ่ะ
ต้องลองปะ <laughs>
ออกมาแล้ว น้ำตรงนี้จะวนหน่อยท่านผู้ชม
กุ้งเล็กเหรอ
ปล่อย
ปล่อยไปละ
เหมือนปลาดุกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหส่ายหัวแล้ว
ใส่หัวเลยเหรอ
ตักตัก
โอ้โห ไม่พ้นปลาหางแดงกับปลาดุก
บอกแล้วว่ากินเหมือนปลาดุก
มาเก็บไว้นะปลาดุกอ่ะ
กระชอนดิเก็บ
โอ้โหทุกคน
แต้มเก็บแต้ม
อย่างน้อยก็หนึ่งแต้ม
กินเหมือนปลาดุกเลย
<laughs> ใส่หัวเลยไง
ครับเปลี่ยนหมายหน่อยครับปลาดุกมาบาน
<laughs>
ปลาดุกหางแดงมาเต็มแล้วตอนนี้ต้องย้ายหมาย
หมานเลยไงปลาดุกอ่ะ
หมาเริ่มดุ
ไปไหนฝั่งนู้น
กล้ามกล้ามแล้ว
เฮ้ย
กล้ามแล้ว
เอากล้องมัว เฮ้ย
กล้ามแล้ว
กล้ามหรือตอ
กล้าม
กล้ามใช่ไหม
บอกกล้ามก็กล้ามเลย
เฮ้ยพี่บูนไอ้นี่อะสวิง
ติดร้อนอ่ะเตรียมเด็
สวิงสวิง
เตรียมเด็
สวิงสวิง
น้ำแรงด้วยครับ
เมื่อกี้พี่ติด
พอฉายได้อยู่ไหนอะอยู่
อยู่ใช่ไหมสัน เอาละทุกคน มาแล้ว มาแล้วมาแล้วไหนไหน
แก้ตัวเมื่อกี้หน่อย
ใส่ไหมน่ะ
อยู่ใจเย็นๆอย่าเพิ่งถาม
อยู่ใช่
ตอนนี้ต้องใช้สมาธิน้ำแรงด้วยน้ำ
พี่บูนระวังนะ
ใช่นิ่งนิ่งเลยค่ะ
อย่างนี้
โอ้โอ้โอ้
โอ้กอนหนักเลย
โอ้โห
ไม่เป็นไรฉายที่พ่อนู่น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  นู่น
ไหนอะ
นู่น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 สายนู่นนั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 ่นกล้าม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 
เอากล้าม ติดกล้ามมา
กล้ามกล้าม
สันกระโดดลงไป
น้ำแรงมากเลยนะผู้ชมน้ำเชี่ยวมากเลย
กามไม่ว่ากอบมาเลอะเลย
โอ้
อุ้ย
อุปสรรค เฮ้ยเฮ้ยสันเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย
มันไปติดกล้ามด้วย
ติดกล้ามด้วย
มา
เร็ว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 สัน
อย่าหยุดอย่าหยุด
รู้แล้ว
สัน
อย่าหยุดถ้าหยุดหลุดเลย
พี่บุญ พี่บุญ
เอาอยู่ลุ้นมาก
เอาอยู่
แป๊บนึงใจเย็นใจเย็น
จับยาวๆจับ
เฮ้ย
ใจเย็น
กระทุ้ง
สัน
ใจเย็นใจเย็น
ยาว
ลุ้นยิ่งกว่า
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ ย
มา
ใจเย็นใจเย็น
นี่
เดี๋ยวก่อนนะทุกคน
ใจเย็นใจเย็นโบโลน่า
สัน
โบโลน่า
พี่บุญยื่นมือออกไปพี่บุญยื่นมือออกไป
โบโลน่าใจเย็นอุ้ยอุ้ย
อ้า ย
โอ้โหฉลา
เอาพี่บุญ
เออ
อย่าอยู่ โอ้
โอ้เยี่ยวเหนียวเลย
สันเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง
กินเนี้ยเหรอ
ไม่อยู่ โอ้ย
โอ้โหทุกคน
โอ้ย
ไม่มีอะไรลุ้นยิ่งกว่าเมื่อกี้
โอ้ย
มาแล้วค่ะหนึ่งกล้ามห้นึ่ง
ไอ ติดปากติดปากติดกล้ามป่ะ
ติดกล้าม
โอ้ติดกล้ามท่านผู้ชมอุ้ยรอดไปน้ำเชี่ยวมากเลยนะครับ
แสดงว่ามันกำลังคีบกินอยู่อะดิ
ใช่น้ำแรงไง
หวานเจาะเลยครับหนึ่งแต้มมาแล้ว
เป็นกุ้งที่ลุ้นมากกว่างมอีกผมบอกให้เลยครับท่านผู้ชม
อยู่ไงสันระหว่างตกกับงมอะไรมันในนี่อยู่กันเสียวกัน
ตกมันก็ต้องมันกว่าอยู่แล้วอันนี้เสียวกว่าเป็นการเสียเวลาครับ
อะไรเสียวกัน โอเคเก็บน้องเก็บน้อง
โบโลน่าดำพิษครับน้ำก็เชี่ยวมากไม่ใช่ไม่เชี่ยวนั่นดูสว่างให้เขาดูเลย
เมื่อกี้สว่างก็อุปสรรคแบบมาเกาะ
มาปรี๊ดเลยครับ
มาแผะกับเรือนะอันตรายเนอะถ้าไม่เห็นเมื่อกี้
ใช่ แล้วก็แบบปรี๊ดมากเลยน้ำ
โบโลน่าก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ไปต่อ
ให้ดูความแรงของน้ำค่ะทุกคน ดูสว่างไหล
เดี๋ยวจะลองใช้ไส้เดือนสักคันหนึ่งโบโลน่าคันหนึ่งไส้เดือน ไอ้โบโลน่า2คันไส้เดือนคันหนึ่ง
มีไซส์ใช่ไหม
อุ้ย เอา
เฮ้ย
อยู่
อยู่ปะ มีไซส์ปะ
มีไซส์ปลา
อ๋อปลาใช่ไหม ปลาขยง
อยู่กินอยู่ กดแล้ว
เฮ้ย
อยู่อีกแล้ว
อุ้ย อุ้ย
กล้าม
อุ้ย
มีไซส์อยู่ครับมีไซส์อยู่ครับ
มีไซส์ค่ะทุกคนเดี๋ยวรอลุ้นกัน
มีไซส์ครับ
รอลุ้นกันค่ะทุกคน
มีไซส์ครับ
กบจะเตรียมช้อนเลยอ่ะ
มีไซส์ครับ
หรือจะให้พ่อช้อน
เหมือนกันหมดพอช้อนก็ได้จะได้ไม่
พ่อช้อนดีกว่า อยู่ไหนอยู่ไหน
เอ้ยเฮ้ยอย่าดีไปไหนไปไหน
อยู่ไหนอยู่ไหนอ๋อนะเอ็นใครอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่ นี่มีไซส์อยู่ครับมีไซส์อยู่ครับ
ได้อยู่ได้อยู่
มาแล้วมาแล้วอันนี้ ชืบว้าว
อืม
มาแล้วค่ะทุกคน
ติดปลาครับวันนี้ติดปลา
อันนี้คืออะไรคะโบโลน่าหรือว่าอะไรคะ
ไส้เดือน
อ๋อไส้เดือน โอเคค่ะ อุ้ยสัน
เชื่อไปจะปล่อย
หลอนไปแล้ว
หลอนแล้ว
ม้วนเลยม้วนม้วนม้วน
อุ้ยอยู่ของพ่ออยู่
เบาเบาดิ
พ่อเบาพ่อเบาพ่อสันเอาช้อนให้พ่อ
ม้วนเบาม้วนเบา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วค่ะทุกคนพ่อมาแล้ว อุ้ย
ม้วนดีๆเอา
อุ้ย
ม้วนเบาดิเบาดิเอาผัก
ไม่ใช่กุ้ง
เอาแล้วจะมองไม่เห็นเลย
สันมองไม่เห็นกุ้งไหน
นี่
มาแล้วค่ะหนึ่งตัวตัวแรกของพ่อ
มากับผัก
ไอสันไม่เห็นกุ้งพ่อได้ไงเนี่ย
นึกว่าจะใหญ่ไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปปล่อยทีหลัง
ตอนนี้ก็ได้มาทั้งหมด4แต้มนะคะทุกคน เห็นไหมเห็นไหม
โอ้โหเหมือนปลาเลย เหมือนปลาดุกเลยแต่น่าจะเป็นกุ้งพอดีไซส์
กุ้ง
กุ้งหรือปลา
กุ้ง พ่อฉายไฟให้หน่อย
กุ้งหรือปลา
กุ้ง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 
เฮ้ยมีลุ้นมาตัวนี้
พ่อเตรียมช้อนเลย
มองไม่เห็นว่ะ
เอาแล้วค่ะทุกคนมาแล้วไม่รู้ว่าอะไร
ไอ้กุ้ง
กุ้งไหม
กุ้ง
ตอนนี้ไม่เจอตัวนะทุกคนถึงยังสัน
พันหลุดแล้ว ไหนวะมองไม่เห็น
มาลุ้นกันครับตัวอะไร
มาลุ้นกัน
อุ้ยกุ้งว่ะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยเอาพันนี้เอาปล่อยไปก่อน เหมือนปลาเลยว่ะ
ทำไมนานจัง
สายยู
โอ้โห
นี่สายยูอีกแล้ว
สายยูก็มา
กะแล้วสายยู
ไม่ใช่เป้าหมาย
ไม่ใช่เป้าหมายปล่อยไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนใช่ไหมสายยูกินโบโลน่า สายยูบอกเอ้าโบโลน่าก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
นึกถึงพระธรรมพระสงฆ์
งมกุ้งนี่คือเรางมไปหากุ้ง
ไปหากุ้ง
แต่อันนี้คือเราต้องรอกุ้งมากิน
ใช่
แถมต้องยกให้รู้จังหวะอีก
ใช่ถูกต้อง คือวันนี้เราซ้อมแต่ sample ไปก่อนเนี่ยอะไรเห็นไหมเนี่ยดูดิเนี่ยสายยู
หลุดด้วย
เนี่ยเห็นไหมพอปล่อยคันนี้ปุ๊บคันนี้กดเห็นไหม ถึงพระธรรมพระสงฆ์ถึงพระธรรมพระสงฆ์
ยกจนกล้ามจะขึ้นแล้วนะ
คือมันกินตลอดนะพี่ผู้ชมมันไม่ใช่ไม่กินตลอดนะ เดี๋ยวค่อยดูดิอะ ถ้าคนใจเย็นมาผมมาป่านนี้ได้เยอะแล้ว ผมใจร้อน นี่ทำไมติดไว้นานนั้นโดดลงไปงมแล้ว ต้องใช้ไส้เดือนนะ
พอได้แล้วค่ะทุกคน
เนี่ยฮะกุ้งไซส์นี้ต้องใช้ไส้เดือนนะผู้ชมเนี่ยไซส์นี้บานเลย
ว้าว ถึงว่า
ไซส์เล็ก
วัดไม่ติดเลย
ใช่
รู้สึกไงตอนนี้
นี่ลองเอาคันนี้ใช้ไส้เดือนแล้วให้มันกินมา
ข้างกลางเหรอ
เนี่ยกุ้งไซส์เนี่ยท่านผู้ชม
เป็นไง อือฮึ
ไซส์ปรับเสียน
5ตัว ได้อย่างเงี้ยไซส์เนี้ย แสดงว่าไซส์นี้เต็มแน่เลยเนี่ย นะ
โอ้ดูดิ
ไซส์นี้เต็มเลยทุกคน ไซส์ปราบเซียน
อายเขาวะ
<laughs> เฮ้ย อยู่ปะ
อยู่
กุ้ง กุ้ง
กุ้งหรือปลา
กุ้ง กุ้ง ไม่พ้นป่า อะไรนะกำมัง
กระมัง
โยนโยนมึง
ไม่พ้นจริงๆนี่เรื่องสอง
ไป
อ้าว ไม่ใช่
กล้าม อ๋อไม่กล้ามเลย
เฮ้ย หลุดเหรอ
ไม่หลุดเฮ้ยกล้ามปะวะ กล้ามปะวะ เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกว่าสายยูอีก
ตื้อๆมาหนักๆมา
เฮ้ยแต่ตื้อว่ะมันไม่น่าใช่ปลาแล้ว เผลอไม่ได้เลย
ขอให้เป็นกล้ามไม่กล้ามก็ใส่ยู
ประมาณสายยูว่าไหว
แปลกๆไม่ขึ้นเลยอะยกไม่ขึ้นเลยอะ
ขึ้นปลาแล้วล่ะ
โอ้โหใส่ยูดงใส่ยูแล้วสัน
กูด้วยไอ้เหี้ย
2ตัวแล้วนะ
เอานี่เอา
เอา
วัดแม่งเลย โอ้ย
อะไรอะของกบเหรอ
ติดของใครมาวะ
ของตัวเองอะ
ไม่ใช่
เอาได้แล้วค่ะทุกคนไซส์ปรับเซียน
จะติดอะไรมาวะเนี่ยสายพีอีใครวะเนี่ย
เฮ้ยของใครอะ
ไม่ใช่ของหนูอ่ะ
มาอีก1แต้ม
ใส่นิ้วโป้งครับ
โอเคเก็บไว้1แต้ม
ไม่รู้ไม่ใหญ่เท่าไหร่
ได้แล้วค่ะทุกคน
ไหนวะ
เฮ้ยไซส์เริ่มมีไซส์ขึ้นมาหน่อยวะ
เฮ้ยมีสายครับ
มีกล้ามหน่อยเริ่มมีกล้ามนิดนึง
น่ามีกล้ามขึ้นมานิด
อ้าวยังเฮ้ยโดนหนีบ
นี่ครับ
อ้าวมาแล้วเอา
โอ้โห
พี่บุญ
ลูกกุ้ง
มาอีกแล้วโหพี่บุญ
โอ้เล็กกว่านิ้วก้อยอีก
เล็กกว่าเดิมอีกพี่บุญ นายขอโชว์ไซส์อุ้ยอยู่ไหนอะ
ไม่อายเขาไม่เอาปล่อยปล่อยปล่อยไปไม่เอา
ว้าวพี่บุญ หล่นไปแล้ว
ไม่เอาไม่เอา
ทิ้งไปเลยเหรอ
ไม่เอา ไม่ครับไม่ครับ
เอากินแล้วผมก็แบบ
อุ้ยแค่ตัวนี้ครับ
เอ้า
พอได้แล้วค่ะทุกคน เหมือนมีไซส์นะเนี่ย
ค่อยม้วน พอได้พอได้อยู่กินนอนกินนอนกินนอน
พอมีไซส์ พอมีไซส์
ค่อยม้วนอีกม้วนเบาวันนี้หน่อยแรงไป
ขึ้นมาเป็นถุงสัน
เฮ้ยถ้าถุงนี้ถีบหน้าเลยนี่นี่
เอ้ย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 
กินนอนนี่
เออ มีไซส์ มีไซส์ มีไซส์ได้อยู่
เฮ้ยเฮ้ย
มีไซส์ไหมเนี่ย คันกดเลยอ่ะ
สายเบลอเลย
เฮ้ย เห็นไหม
ตัวไซส์เดียวกันแหละอุ้ยลอยเลยโอ้โห
อุ้ย อุ้ย มีไข่ ตัวแค่นี้มีไข่ด้วยสัน
เนี่ยนะเดี๋ยวค่อยดูนะ
วัดลอยอะไรเงี้ย
หย่อนลงไปนะเดี๋ยวต้องมีกุ้งกล้าม
จริงเหรอ
ใช่เดี๋ยวค่อยดู
มีกุ้งไข่ใช่ปะ
ใช่
มิสเตอร์สันพูดขนาดนี้แล้ว กุ้งไข่เราไม่เอานะทุกคนเราปล่อย พูดขนาดนี้แล้วต้องมาแล้วปลากล้ามอ่ะ
เดี๋ยวกล้ามมาคอยดู
ได้ ไม่รู้ใครจะได้ใช่ปะ
ใช่
<laughs> ขอให้เป็นกบ สันช้อนให้พ่อดิตัวใหญ่
ยกเลยไม่
อ๋อ โห ตัวใหญ่ <laughs> โอเค โอเค กินซะน้ำไก่เลยนะ ตอนนี้ทุกคนดูดิ ไซส์น้อย ไซส์น้อย เต็มไปหมดเลย กล้ามแน่นอนเหรอ
นี่ไงบอกแล้วกล้ามแน่นอนไซส์นี้กล้าม
ฮะ เอาดีๆ
บอกกล้ามว่ากล้ามเด็ก
เอาดีๆ พ่อที่ช้อนอ่ะ
กล้ามแน่นอน
รอลุ้น รอลุ้น รอลุ้น
โอ้และไกลด้วยน้ำนอก
เหรอ กินน้ำนอกเหรอ
กล้ามแน่นอนอย่างนี้กล้ามยังไงก็กล้ามถ้าไม่ใช่กล้ามไม่ถีบหน้าเลย
ได้
เอาเรื่อง
เอาว่ะ หมานแล้วค่ะ อยากเห็นน่ะ มันตื้อมาเลยเหรอสัน
เฮ้ยได้ไงได้ไงกล้าม
ไหนอ่ะ
มาเว้ยฉายดิ
พ่อใส่ที่เอ็นให้หน่อย อุ้ยกล้ามมาแล
บอกแล้วกล้าม้
ว
บอกแล้วกล้ามแน่นอนอย่างนี้กล้ามแน่นอน2
อุ้ย
ขีดครึ่งอุ้ย
อุ้ย
บอกแล้วกล้ามแน่นอน2 ขีดครึ่งน้ำนอกน้ำนอก
น้ำนอกเหรอ ขยับออก ขยับออก
อุ้ย
เฮ้ยสัน
กล้ามแน่นอนบอกแล้วนะอย่างเงี้ย
เอ้ยเบื่อว่ะ
2 ขีดครึ่ง
เบื่อว่ะ
อุ้ยเต็มปาก
คนมันจะหมาน่ะนะ ของจริง
บอกแล้วครับของจริง
หันออกนอกไหม
เหยียบออกนอกดีกว่า
เออ ขยับดีกว่า
น้ำนอกกุ้งน้ำนอก
ข้างในมันมีแต่
โอ้โห อะไรครับเนี่ย
ของจริง ของจริง
อะไรครับเนี่ย
มาแล้วค่ะทุกคน พี่บูลมาแล้ว มีไซส์นะคะทุกคน ไหน ไหน เฮ้ย มีกล้ามมา
โอ้โหยกลอยเลย
หล่อเลยทีนี้
เนี่ยแหละ
กล้ามเหลืองก็ยังมีไซส์หน่อย <laughs> ยังพอได้ ยังพอได้ พอได้
นี่กุ้งช่วยชีวิตนี่มึง
อยู่
อยู่ปะ
พ่ออยู่ปะ
อือหือ
เฮ้ย
พ่อไม่อยู่
เอ๊ะ ติดไหมอ่ะ
ไม่ติดหรอมั้ง ติดปะ
อ้าว ได้แล้วค่ะทุกคน ว้าว
ติดของง
ไปแล้วสัน
นี่ครับ ค่อย
เฮ้ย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 
อยู่เปล่า
อยู่
อยู่
อยู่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 
กดคันลงมาหน่อยโชว์ท่านผู้ชมหน่อย
อยู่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 มีไซส์มีไซส์ มีไซส์ค่ะทุกคน ว้าว <laughs> โอเค
นี่ โอเค
ได้เรื่อยๆเลย
ได้เรื่อยๆเลยอ่ะเอาให้
เอาครับท่านผู้ชมพอแล้ววันนี้แค่มาเช็คหมายนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาพี่ภูมิไปจริงๆนะครับผลงานวันนี้เดี๋ยวไปสรุปผลกันที่บ้านนะครับ กุ้งเล็กเยอะมากนะครับขอให้พรุ่งนี้เจอแต่ไซส์ใหญ่ๆนะครับแต่ไม่เป็นไรบอกพี่ภูมิแล้วถ้าไม่ได้ตัวก็โดดงมเลยดีกว่า
อืม
อ่ะโอเคผม
โอเค
ครับท่านผู้ชมผลงานวันนี้ครับประมาณ1กิโลนิดๆนะครับไม่น้อยหน้านะก็คือผมบอกแล้วว่าผมตกกุ้งไม่ค่อยเก่งและวันนี้ผมไม่ได้เข้าจุดที่ผมงมประจำนะครับผมต้องบอกก่อนว่าจุดที่ผมงมประจำผมจะรู้แนวต่อแต่วันนี้ผมไม่อยากไปกวนเพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่ภูมิมา
ใช่
เราก็ไม่อยากไปกวนเราแค่จุดเข้าโฟกัสแบบว่าบางจุดแต่ไม่ได้เข้าทุกจุดเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกัน
เช็คหมายเช็คยกดู
คือเช็คหมายโถถ้ายกไซส์นี้นะเอ้ยถ้ายกไซส์เล็กไม่หลุดเลยผมว่าได้เยอะนะครับ
ใช่ไซส์เล็กเยอะเยอะมาก
นี่ไซส์เล็กเดี๋ยวว่าจะต้มยำเห็นไหมผมอยากกินผมก็เอาไม่ใช่ผมไม่เอาครับนี่วันนี้นะครับขอลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์ด้วยนะเดี๋ยวไปดูพี่ภูมิกันว่าพรุ่งนี้ผมจะพาพี่ภูมิได้กี่ตัว
แล้วถ้าไม่ได้อ่ะ
โดดงมเลยบอกพี่ภูมิแล้ว <laughs> ไม่การเสียเวลานะครับสวัสดีครับผม
<laughs>